สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมารีวิวอีกเช่นเคยนะคะ จะมาเห่อแกะกล่องกระเป๋าใบเล็กนะคะ ก็คือ นี่แน่ Louis Vuitton นั่นเองนะคะ ดูซิว่าเราได้อะไรมานะคะ นี่ ก็มาพร้อมกับถุงกระดาษเหมือนเดิมนะคะ ข้างในก็จะมีซองใบเสร็จเดี๋ยวนี้ซองใบเสร็จเขาทำเป็นแบบ ไซส์เล็กแล้วนะคะ เพราะว่า ก็ไม่ได้เข้าช็อป Louis Vuitton ในไทยประมาณ2ปีละ ส่วนใหญ่ก็คือจะซื้อที่เมืองนอกนะคะ แล้วก็อันนี้คือเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นใบเสร็จแบบนี้ละ เขาจะไม่ได้แบบเป็นใบเสร็จกระดาษใหญ่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ แล้วก็ใส่มา ในซองใบเล็กๆแบบนี้นะคะ แน่ นี่ก็คือเป็นน้องชิ้นเล็กนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ห่อให้แล้ว แต่ว่าอันนี้เหมือนกับจะซื้อไปเป็นของขวัญวันเกิด แต่ว่าเอามาเหอะแกะกล่องให้ดูก่อนเนาะ ค่ะ ก็เลยแปะเหมือนเดิม คือจะไม่รีวิวแล้วนะคะ เพราะว่ารีวิวไปหลายครั้งแล้ว คือนี้อันนี้เป็นแบบเป็นการ์ดของเขานะคะ ก็คือข้างในเหมือนเป็นซองจดหมายเล็กๆ แล้วก็จะเปิดเข้ามาก็จะเป็น การ์ดปกติเนาะ โบของเขาก็เหมือนกันค่ะ ก็คือเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มีอะไรแตกต่าง ถ้า ก็จะเป็นกล่องไซส์เล็กแบบนี้นะคะ ทีนี้กล่องไซส์เล็กตัวนี้นะคะ ก็คือเขาก็จะนั่นแหละเหมือนกันกับไซส์ใหญ่เลยนะคะ ของก็จะไซส์เล็กนิดนึง ไปแล้วนะ อุ้ยร่วงเลย เรามาดูกันซิว่าเราได้อะไรมานะคะ ตัวนี้บอกเลยว่า คือเป็นชิ้นเล็กแต่เป็นสินค้าที่มันค่อนข้าง หายากนิดนึงเนาะ หลายๆช็อปก็ ของเข้ามาแป๊บเดียวก็หมด วันสองวันก็หมดอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ คนก็ค่อนข้างหา แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย คือ ดูรีวิวมาหลายหลายท่านแล้วนะคะ ก็ขอบคุณรีวิวในกลุ่มหลายๆคนด้วยที่ว่ามารีวิวน้องตัวนี้นะคะ คือจริงๆแล้วราคานางขึ้นมาแล้วล่ะ จริงๆนางราคาก่อนหน้านี้นางจะถูกกว่านี้ แต่ว่าตอนที่ได้ของมาเนี่ยคือนางขึ้นราคามาแล้วนะคะ แล้วก็ถามว่าน่ารักไหมจริงๆนางก็น่ารัก แล้วนางก็คิดว่าน่าจะสารพัดประโยชน์นะคะ งั้นไปดูกันเลยนะ ใช่แล้วค่ะ นี่คือตัว key pouch หลุยนั่นเองนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็น key pouch ลาย monogram นะคะ ซึ่ง key pouch เขาจะมีอยู่3ลายนะคะ มีลาย Damier ที่มันเป็นตารางหมอนทองสีน้ำตาล ตารางหมอนทองสีขาว แล้วก็ตัวนี้นะคะ โดยส่วนตัวก๊อฟคือก๊อฟอุ้ยร่วงเลย โดยส่วนตัวก๊อฟนี่คือก๊อฟชอบลายนี้ แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะกระเป๋าใบใหญ่หรือกระเป๋าอะไรเงี้ย มันจะเป็น cowhide ที่มันเป็นสีขาวเนาะ คือขี้เกียจมานั่งรักษา แล้วไม่เคยมีกระเป๋าที่เป็น cowhide สีขาวเลย แต่ว่า ตอนนี้เล็งไว้อยู่รุ่นหรือ 2 รุ่นเนี่ยคือ Nano Noe กับ Nano Speedy นะคะ ซึ่งมันเป็น cowhide แบบนั้นแหละ แต่คิดว่า คือน้องน่ารักจริงๆ ก็เลยอยากจะได้นะคะ เดี๋ยวถ้าได้มาแล้วก็จะมารีวิวให้ฟังกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาตัวนี้ก่อนเนาะ ถุงผ้าอย่างที่ก็เคยรีวิวไปนะคะ ก็คือเป็นเขาก็จะมีอันนี้จริงๆมันติดมากับถุงผ้าแต่มันหลุดนะเอเซก็เลยใส่มาให้ในนี้นะคะ ถุงผ้าก็เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ ข้างในเขาก็จะมีแบบ Make in India เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่มันแตกต่างเลยนะคะ คือรีวิวไปหลายคลิปแล้วนะคะ ตัวนี้น้องนะคะจริงๆลืมเอาไม้บรรทัดมาล่ะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ในกล่องข้อความนะคะว่าน้องไซส์ยังไงนะคะ คืออันเนี้ยแล้วก็ นี่ นะคะ ซึ่งรายละเอียดหลุยเขาค่อนข้างทำ detail นะ ดูสิลายเขาจะตรงกันเลยเห็นไหม ซิปน้องก็จะเป็นออกสีทองนะคะ ก็จะมีลาย LV ตรงนี้นะคะ เนี่ยดูสิเขาค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดนะคะ ลายในการเย็บเขาก็จะแบบ ตรงกันนะคะ เปิดมานะคะ มันก็จะเป็นซิปนะคะ เป็นซิป เปิดมานะคะ ก็จะเป็นเขาก็จะมี เนี่ยมาให้ทุกครั้งทุกใบไม่ว่าเล็กหรือใหญ่นะคะ จะเป็นบาร์โค้ดกับการ์ด นะคะ ข้างในก็จะมีอย่างนี้ค่ะ เป็นพวงกุญแจเล็กๆแบบนี้มาให้นะคะ สำหรับที่จะ คือมัน key pouch อะเนาะ คือมันคล้องกุญแจแล้วตรงนี้ก็คือสารพัดประโยชน์อย่างที่ก๊อฟบอกว่า หลายๆคนคงอาจจะใช้แบบว่า ไม่ได้ใช้แบบแขวนกุญแจหรือใช้อะไรแบบเป็นแบบไปแขวนในกระเป๋าใบใหญ่ หรือใส่ของเป็นแบบจุกจิกได้นะคะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูว่าใส่อะไรได้บ้างเนาะ สงสัยใช่ไหมว่ามันใส่ การ์ดได้ไหม ใส่เงิน ใส่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวไปดู กุญแจรถ จริงๆแล้วมันเป็นคือ key pouch มันก็ต้องเป็นกุญแจรถใช่ไหม แต่ก็ไม่เคยรู้ว่ามันจะใส่ไอ้ตรงนี้ได้ป่ะ ตรงนี้นะคะทุกคน คือมันจะเป็นลักษณะการเปิด เดี๋ยวนะ เราก็ถามมาแล้วล่ะ แต่เราก็ลืมตลอด นี่นะคะ หลายคนคงสงสัยเหมือนก๊อฟแหละว่ามันเปิดยังไงนะคะ เขาก็จะมีเหมือนกับตัวล็อกตรงนี้ฝังมาให้นะคะ เราก็จะดึงมาทางเนี้ย ดึงมาทางเนี้ยนะคะ เนี่ย ก็จะเปิดออกมานะคะ ปิดก็ปิดลงไปเลย นะคะ เนี่ย นะคะ นี่แต่เราไม่รู้ว่ามันใส่กุญแจรถ ได้ไหม ว้า คือมันยัดไม่เข้าค่ะทุกคน มันยัดตัวคือกุญแจรถของก๊อฟคือ Honda เนาะ มันยัดไม่เข้านะคะ มันต้องใส่พวงมา คือเรามีพวงแหละ แต่เราเข้าใจว่ามันจะยัดได้เนาะเมื่อกี้เราก็เลยถอดพวงมันออกมานะคะ ถ้าอย่างนั้นเราก็คงต้องใส่พวงแบบนี้ ถ้าเราจะยัดจริงๆเนาะเราก็ ของน้องเขาเข้าไป นะคะ แต่หลายคนก็ไม่ได้แบบใส่พวงนะ จริงๆเขาก็เอาแบบคืออย่างเงี้ยมันก็จะคล้องอย่างเงี้ย หรือถ้าคนที่เขาแบบไม่คล้องแบบเนี้ยเขาก็เอาใส่ไว้ในกระเป๋าเลย นะคะ ก็คือใส่ในนี้เลย ที่เป็นแบบคือมัน key pouch ไง มันคือที่ใส่กุญแจเนาะ ตัวนี้ลืมรีวิวข้างในนะคะ เขาไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็น pocket กว้างๆใหญ่ๆเงี้ยเลยไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็เป็นเขียนตรงนี้ว่า Louis Vuitton Louis Vuitton Paris Made in France นะคะ คือตรงนี้มองเห็นไหม เนี่ยค่ะ นะคะ ส่วนโค้ดนะคะ รุ่นนี้โค้ดเขาจะอยู่ข้างใน คือเป็นแบบเป็นแบบพิมพ์อย่างนี้เลย จะไม่มีแบบเป็นหนังเหมือนกระเป๋ารุ่นทั่วไปเนาะ จะอยู่ข้างในเนี่ยมองไม่เห็นเนาะ อันนี้ก็ใส่กุญแจรถนะคะ คือจริงๆใส่ได้นางคิดว่านางน่าจะใส่กุญแจรถได้ทุกรุ่นเนาะ คือเนี่ย แล้วก็ คือถ้าบางคนไม่ใส่กุญแจรถเดี๋ยวลองใส่ เดี๋ยวเราเอาใส่ การ์ดให้ดูก่อน ว่ามันใส่การ์ดได้ไหม นี่นะคะ อันนี้บัตรเครดิต นะ ยัดเข้าไป ยัดนางเข้าไป อ่ะ นี่คือยัดเข้าไปแล้ว ก็ยังมีพื้นที่ space เหลือตรงนี้หน่อยหนึ่ง แล้วก็ถ้าเราไม่ใส่กุญแจรถ เราใส่บัตรเครดิตกับใส่เงิน ก็ได้ เดี๋ยวนะ นี่นะ ใส่บัตรเครดิตนะ แล้วก็ใส่เงิน อันนี้มีแบงค์500กับแบงค์พันนะคะทุกคน นี่นะ ก็ลองใส่ให้ดู ก็คือนางก็ต้องคงต้องพับแหละ พับแบบนี้ นะคะ ซึ่งถ้าพับแบบนี้ ใส่ไม่ได้ นางเกินนะคะ คือต้องพับอีกทบหนึ่ง สำหรับใส่นาง ประมาณนี้ นะคะ นี่ แล้วเราก็ใส่เข้าไป เรามันใส่มันเข้าไป แล้วเราก็ใส่กุญแจรถมันเข้าไปได้อีกนะ คุณก็ใส่กุญแจรถได้อีกนะ เราก็จะปิดนางแบบบวมๆอย่างเงี้ย ก็ได้ แล้วแต่ นะคะ ก็จะอย่างสมมติว่าคนไม่อยาก บวมก็คือเอากุญแจรถแขวนกับ เนี่ยพวงกุญแจของนาง แขวนไปเวลาออกไปข้างนอกใช่ไหม เราก็ถือตังบัตรเครดิตแล้วเราก็ถือไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ตัวนี้คือ key pouch นะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยถามมาในใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย